ว่าด้วยเรื่อง <coughs> วันสำคัญในโลกในพระศาสนา <coughs> วันสำคัญนี่ ถ้าเป็นทางศาสนา คนในโลกจะไม่ค่อยจำ <coughs> จำได้ก็ไม่ไม่แม่นยำ <coughs> แต่คนในโลกนี้จะจำได้ เขาจะจำได้วันที่หนึ่ง <coughs> วันที่สิบหก คนในโลกนี้จะตื่นมากตื่นตัวตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นมากในวันที่หนึ่งวันที่สิบหก เป็นวันสำคัญของคนทั้งโลก แต่วันในเดือนที่ว่าสำคัญนี่ยังสู้วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกไม่ได้ <coughs> อันนั้นวันที่หนึ่งวันที่สิบหกอาตมาจะขอให้ชื่อว่าวันแห่งความหวัง วันแห่งความหวัง ในขณะเดียวกันเพราะฉะนั้นคำว่าวันแห่งความหวังเนี่ย <coughs> มันจะมีสองอย่างติดตามมา <coughs> เมื่อมีคำว่าหวังมันก็จะมีผิดหวังและสมหวัง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันตกอยู่ในสภาพที่ไม่เที่ยงแปรปรวนเปลี่ยนแปลงยักย้ายถ่ายเทเสื่อมไปสลายไป เมื่อวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกมาถึงปุ๊บ ใกล้ๆวัน ก่อนหน้านั้นบางคนก็ดิ้นรนแสวงหาหลวงพ่อดีแม่ชีดี เจ้าพ่อเจ้าแม่ดีตรงไหนดีไปหมด เพราะอะไรเพราะมันเป็นวันแห่งความหวัง ใกล้วันที่หนึ่งก็หามันใกล้วันที่สิบหกก็หา ทั้งหาทั้งทำทุกอย่าง เพื่ออะไรเพื่อให้วันแห่งความความหวังเนี่ยประสบผลสำเร็จ <coughs> แต่แล้วเมื่อวันนั้นมาถึง สิ่งที่ตามมาบางคนก็ผิดหวัง บางคนก็สมหวัง ได้ดังใจไม่ได้ดังใจ บางคนก็เสียอกเสียใจมากทุ่มเทมากถึงกับหมดเนื้อหมดตัวบางคนก็ เล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอพอเป็นกระใส บางคนก็ปานกลาง บางคนก็ทุ่มเทมาก <coughs> เชื่อมาก เชื่อมั่นว่าต้องได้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  แต่ทีนี้ เมื่อไปมั่นใจลงไปอย่างนั้นเมื่อไม่เห็นธรรมะไม่เห็นความเป็นอนิจจัง ทุกขังมันก็ตามมา เพราะมันไปจมอยู่ในสภาวะแห่งวันแห่งความหวังนั้น เมื่อไม่ได้ดังหวังความผิดหวังก็ตามมาก็จึงเสียใจมากทุกข์มาก บางคนแทบจะกินไม่ได้นอนไม่หลับ บางคนทุ่มเทถ้าเกิดหมดเนื้อหมดตัวตอนเช้ามาต้องกินมาม่าปลากระป๋องบางทีก็ต้องกินข้าวกับซอสไปเลย <laughs> วันแห่งความหวังนี่นี่พอพอวันวันเดียวก็นั่นแหละสี่ประมาณสี่โมงนี่ ความผิดหวังตามมาแล้วกลายเป็นคนละคนเลยนะแต่อีกคนอีกบางคนเนี่ย วันแห่งความหวังพอสี่โมงเย็นมาแล้วนี่ โอ้โหจากคนที่เคยเศร้าหมองคนที่เคยเป็นทุกข์กลับเลิงล่าอาถรรพ์ปิติปราโมทย์ยิ้มแย้มแจ่มใส กลายเป็นเศรษฐีคนใหม่ขึ้นมากลายเป็นจิตดวงใหม่ขึ้นมาแต่ก็คนคนเดิม โลกนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละ มีผิดหวังมีสมหวัง เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเรามองเป็นเรื่องธรรมดากับวันแห่งความหวังวันที่หนึ่งวันที่สิบหกลอตเตอรี่สามตัวสองตัวนี่ เมื่อเรายังตรงนี้อยู่เราก็จะต้องมองเห็นความไม่เที่ยง มันได้ก็ดีไปไม่ได้ก็มองเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเราเป็นผู้อาสาที่จะเข้าไปยุ่งกับสภาวะตรงนี้แล้ว พระพุทธเจ้าไม่เคยชี้ทางให้เราพระธรรมพระอรหันต์ไม่เคยชี้ทางให้เรา แต่โลกมันโลกแห่งความหวังวันแห่งความหวังนี่มันเป็นวันสำคัญที่ตื่นตาตื่นเต้นตื่นใจ เพราะฉะนั้นให้เราวางใจให้ได้เมื่อไม่ได้ก็ปล่อยผ่านไป นั่นแหละ นำมาเล่าไว้ก็เพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจให้แก่ญาติธรรม <coughs> คนหนึ่งถึงรางวัลที่หนึ่งพอถูกแล้วคนเต็มบ้านไปหมดทุกข์มากจนกระทั่งไปกินยาล้างห้องน้ำจะฆ่าตัวตายแต่ไม่ตายล้างท้องทันก่อน อันนี้ทุกขละอีกคนหนึ่งเป็นมะเร็งไม่เคยเข้าวัด ญาติพาเข้าวัดมีโอกาสได้ฟังธรรมจนเข้าใจธรรมะ มะเร็งทำให้เห็นธรรมจากทุกขลาภเป็นกลายเป็นบุญญาลาภ ขอบคุณมะเร็งถ้าไม่มีมะเร็งคงไม่มีวันนี้เจริญพรเจริญธรรมบนรักษาพิจารณาทุกอย่างพิจารณามหาพิจารณาแล้วท่านจะเห็นธรรมะเห็นความจริงตามเป็นจริงคือเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตอ้อจุดชอจุดเชตวันหลวงพ่อไร้เรา